สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับอีเวนต์ของ Pirate King นะครับได้มานะครับ ซึ่ง Pirate King นี้เป็นครั้งแรกเนาะผมก็จะมาแนะนำการเล่นนะครับ อีเวนต์ของ Pirate King นั้นจุดประสงค์นั้นมี 2 อย่าง 1. ฆ่าบอสให้ได้มากที่สุด ยิ่งฆ่าบอสยิ่งเวลมากขึ้น บอสยิ่งเวลมากขึ้น ด่านก็ยิ่งยากขึ้นตามนะครับ และก็ 2 เก็บเต่าสีรุ้ง คุณฆ่าบอสหรือรองบอสตายก็ drop เต่ารุ้งมา เก็บเต่ารุ้งครบตามจำนวน ก็ได้ของรางวัลมากมายเนาะก็จะเป็นพวกกุญแจ ของอัปเกรดเพชรเพิร์ดนะครับ แล้วก็ตั๋วแดง กุญแจเงินกุญแจทองเนาะประมาณนี้ครับ สูงสุดอยู่ที่ 500 ตัวนะ เก็บเต่ารุ้งนะครับ ซึ่งเก็บเต่ารุ้งเนี่ยไม่ยากหรอกคุณลงเล่นไปก็ drop มานะครับ แต่ส่วนที่ยากของจริงก็คือจะเป็นบอสที่ มันยิ่งเก่งขึ้นตามเลเวล ตอนนี้นั้นผมฆ่าบอสไปถึงเวล 40 นะครับ สูงสุดของบอสอยู่ที่เวล 150 นะ ซึ่งแนะนำว่าขั้นต่ำ ที่ควรทำให้ได้ทุกคนก็คือ ฆ่าบอสให้ถึงเวล 85 นะครับ1ถึง85 นะครับ เพราะ1ถึง85 นั้นจะมีของรางวัลก็คือจะเป็นโรเจอร์ตัวฟรี เป็นตั๋วแดง เป็นโคล่าเนาะทุกคนควรจัดการให้ได้เวล1ถึง85 นะครับ ควรทำให้ได้นะ ซึ่งมากกว่า 85 นั้นก็จะเป็น 90 ถึง 150 พวกนี้จะเป็นการเน้นค่าหัวซะมากกว่า ทำได้ก็ดี ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขั้นต่ำคือแค่ 85 ก็พอนะครับ เพราะความยากนั้นจาก 85 เนี่ยจนถึงเวล 150 เนี่ย มันต่างกันนะครับ มันต่างกันแบบลิบลับนะครับ เวลประมาณ100บวกเนี่ย ด่านมันจะความยากพอๆกับด่านของ GV อ่ะ Grand Voyage อ่ะ คือมันโคตรยากอ่ะ debuff โคตรเยอะนะครับ ยังไงก็ขั้นต่ำอยู่ที่ 85 นะครับ ส่วนการเล่นนั้นก็คือให้คุณเดินตามช่องนะครับ เดินตามช่องไปฆ่าบอสไปก็จะบอสเวลมากขึ้นเนาะ แล้วก็จะมีระบบของสีก็คือว่าถ้าคุณ ยิ่ง buff เพิ่มเติมของสีไปค่าพลังของสีนั้นๆก็ยิ่งมากขึ้นนะครับ รูปปั้นของลูฟี่เป็นสีแดง โซโลสีเขียว อุซบสีเหลือง นามิสีม่วง ซันจิสีฟ้านะครับ ประมาณนี้ครับ ยิ่งเพิ่มค่าพลังของสีไป ยิ่งเพิ่มเปอร์เซ็นต์สีไป ค่าพลังก็ยิ่งเยอะขึ้นของสีนั้นๆนะครับ แล้วก็การเดินนะครับช่องนะครับถ้าเป็นช่องของหีบสีทองก็จะมีโอกาสให้เป็นโคล่าหรือเป็นรูปปั้นของกลุ่มฟางอย่างเช่นเป็นตามรูปก็จะเป็นสีแดงของลูฟี่ ถ้าหากเลือกไปรูปปั้นของลูฟี่ค่าพลังสีแดงก็จะเพิ่มขึ้นตามนะครับ แล้วก็จะเป็นช่องของอาหารก็จะเป็นพวกของโปรดของกลุ่มฟาง ถ้าหาก เอาอาหารสะสมมาสามารถเพิ่มค่าพลังได้เนาะอย่างเช่นเป็นส้มเป็นของนามิให้นามิกินไปก็จะเพิ่มพลังของสีม่วงขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นช่องของกลุ่มฟางช่องนี้ก็จะเป็นอีเวนต์เนาะก็จะเข้าไปปุ๊บอาจจะมีการเพิ่มค่าพลังของสิ่งต่างๆนานานะครับ แล้วก็จะเป็นช่องของรองบอส รองบอสเนี่ยจะแยกออกจากบอสนะ บอสคือด่านหนึ่งรองบอสคือด่านหนึ่งคือคุณจะเลือกเดินไปเจอรองบอสก็ได้หรือคุณจะเลือกที่ว่าเดินผ่านไปเลยก็ได้ ซึ่งรองบอสนั้นจะตีหรือไม่ตีก็ได้ถ้าคุณตีไปก็จะมีของรางวัลมากมายพวกตัวเขียวพวกเต่า drop มานะครับ และก็ช่องของธงก็จะเป็นการได้ของพวกของอัปเกรดของโหมด PVP นะครับ ช่องม่วงคือช่องของบอสใหญ่ที่คุณต้องสู้ทุกคน ถึงจะจบด่านนะครับบอสใหญ่สีม่วงนะแล้วก็ช่องของ S สีทอง ก็จะเป็นการ buff ของ drop ของในด่านนะครับ S คือจะเป็นการ buff ของ drop นะประมาณนี้ครับ ช่องต่างๆนานานะครับ แล้วก็นี่ครับ เก็บอาหารมาและเอาไปเพิ่มค่าพลังของตัวละครนั้นๆนะครับอย่างเช่นลูฟี่กินเนื้อเก็บเนื้อมาให้ลูฟี่กินไปนะครับ การเล่นก็ประมาณนี้ครับไม่ได้ยากหรอก เข้าใจไม่ยากหรอกแต่ของยากก็คือด่าน <laughs> ด่านมันยากอยู่นะ แล้วก็ค่าพลังนั้นคุณสามารถลงได้9รอบนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มค่าพลังได้แค่2ครั้งต่อ1วันนะครับ กดเล่นก็คือให้คุณกดที่ตัวของลูฟี่ครับกดเข้าไปเลย ซึ่งตอนนี้ครับผมได้ค้างอยู่ที่รองบอสนะครับรองบอสเวล40นะ ผมจะให้ดูนะครับว่านี่ก่อน อันนี้เป็น buff ของผมนะครับที่ผมเก็บมานะครับก็ผมจะเพิ่ม แดง 1% ฟ้า 1% เหลือง 2% ม่วง 2% นะครับก็อันนี้คือแค่เพิ่งเริ่มต้นนะ ยิ่งเก็บอาหารยิ่งลงช่องของพวกรูปปั้น ก็ยิ่งเป็นการเพิ่มค่าพลังเพิ่มขึ้นนะครับลูฟี่แดงโซโลเขียวซันจิฟ้าอุซบเหลืองนามิม่วงนะครับประมาณนี้ มาดูกัน ด่านของรองบอสเวล40มันยิ่งเวลมาก debuff ยิ่งเยอะอย่างเช่น รองบอสเวล1ถึง39 debuff ของกลุ่ม3ลดโจมตี1 turn กลุ่ม 4 หกเหลี่ยมบอสเป็นสีฟ้าหกเหลี่ยมแล้วก็ลดโจมตี1 turn สุ่มเปลี่ยนแก้วมืดมนว่างเปล่าระเบิดทั้งหมดมีแค่นี้ มีแค่ลดโจมตี1 turn นี่คือบอสเวล1ถึง39ถ้าหากเป็นบอสเวล40ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น ลดโจมตี1 turn โซ่แถวกลาง2 turn กลุ่ม4มีใบเพิ่มเติมขึ้นมา2 turn บอสก็จะมีลดโจมตีจาก1 turn เป็น3 turn เห็นไหมครับ ยิ่งเวลมาก debuff ยิ่งมากขึ้นนี่คือเวลของ40ถ้าหากเป็นเวลสูงสุดล่ะ สูงสุดของรองบอสคือเวล100ฟังดีๆนะ debuff ยาวประมาณ8เมตร เวล100ของรองบอสรอบนี้ก็คือ กลุ่ม3หิวข้าว5อันลดโจมตี6 turn โซ่แถวกลาง5 turn ช็อต2 turn กลุ่ม4 6เหลี่ยม กันทุกอย่างยกเว้นลดเกราะใบกับตัน8 turn ปิดไม่ตาย8 turn เกราะลุง5 turn เกราะ barrier perfect 2ครั้ง2 turn สุ่มเปลี่ยนแก้วระหว่างสีแดงหรือฟ้า buff ตาบอด3 turn แล้วก็บอสนะครับเวล100ครับเป็นสีฟ้า6เหลี่ยมกันทุกอย่างยกเว้นการลดเกราะ ลดโจมตี10 turn สุ่มเปลี่ยนแก้วระหว่าง มืดมนระเบิดว่างเปล่าแบบสุ่ม กรอบผ่าครึ่ง4 turn buff ไม่ตาย4 turn ช็อต4 turn โซ่อีก7 turn นี่คือบอสเวล100มันต่างกับบอสเวล1หรือ40แบบโอ้โหลิบลับครับเห็นไหม มันยิ่งบอสเวลยากเนี่ยมันก็ยิ่ง debuff มากขึ้น ถามว่าผ่านได้ไหม ถ้าหากจะจัดทีมที่มันเป็นตัวละครที่ เพิ่มของ drop ผมคิดว่าถ้าหากไม่เปิดกาชาตู้ใหม่ และได้ตัวใหม่ไม่ได้แน่นอนเพราะตัวละครที่เพิ่มของ drop ตอนนี้ มีเท่านี้ ที่ผมมีนะนี่คือเท่านี้ เนี่ย เท่านี้ และคือเท่าที่ถามว่าเท่านี้มันช่วยให้ผ่านด่านเวล100ได้ไหมตอบเลยว่าไม่ได้ผมลองดูแล้วไม่ได้ เพราะเจอ debuff ไปลดโจมตี10 turn 6 turn ปิดไม่ตาย8 turn อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้จริงๆถ้าหากคุณต้องการจะผ่านเวล100ได้ก็คือว่าต้องใช้ตัวละครที่ไม่ได้คูณแต้ม หรือใช้ตัวใหม่เอามาสู้กันแต่วันนี้เป็นแค่คลิปแนะนำเนาะผมคงไม่ได้แบบจัดทีมโชว์มากมายนี่คือทีมของการผ่านเวล40นะครับก็น่าจะผ่านได้ประมาณเวล 40 60 ก็ได้นะ 60 ก็พอผ่านได้นะครับ 40 60 พอผ่านได้อยู่นะครับส่วน 80 180 อาจจะต้องเปลี่ยนมากขึ้นนะ นี่ก็ทีมผ่านเวลของ 40 นะครับก็ผ่านได้ไหมได้สิก็จะมีแค่ ลดโจมตี1 turn โซ่นะครับแล้วก็มีใบมีลดโจมตีนะครับไม่มากมายเนาะมา ลุยกันเลยครับก็ใช้เพื่อนเป็นยามาโตะคู่กับลูฟี่นะครับแนะนำว่า ใช้เพื่อนเป็นคู่นี้นะเพราะคู่นี้นั้นก็จะมีการเพิ่ม เต่า drop มากขึ้นแล้วก็จะเป็นตัวละครอวยของอีเวนต์เดือนนี้ครับ ลูฟี่คู่กับยามาโตะนะ นี่คือรองบอสนะครับนี่แค่รองบอสนะยังไม่ใช่บอสใหญ่นะครับเน้นย้ำนะ บอสใหญ่มากกว่านี้ผมบอกเลย อันนี้เป็นแค่ออเดิร์ฟผมพูดเลยนะ นี่แค่ออเดิร์ฟเบื้องต้นนะครับมาลุยกันเลยครับ มาลุยกันเลยครับก็ทีมนี้ก็จะเป็นทีมของลูฟี่5ดาวบวกเนาะ ตัวฟรีนะครับแล้วก็อุตะ5ดาวบวกตัวฟรีแฟรงกี้ตัวฟรีนะครับแล้วก็เจ้า แชงกับบาร์กี้เด็กนั่นคือของกาชานะครับ ผมอัดคลิปเนี่ยผมยังไม่ได้เปิดกาชาใหม่นะก็เลยใช้ตัวละครประมาณนี้ก่อนนะครับในการเล่นนะครับ ถ้าหากเปิดกาชาแล้วผมก็จะมาจัดทีมใหม่ให้ชมกันนะครับวันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นแค่การแนะนำของการเล่นของPirate King ก่อนนะครับ โต้นะครับแต่อาบิลองมันเต็มก็เลยหายไปนะครับแล้วก็ลืมไปว่าไอ้เจ้า ลูฟี่เนี่ยลูฟี่ยามะเนี่ยมันคือการโซ่10 turn นะครับ ลดโจมตี1 turn นะครับใช้เป็นอุตานะครับกดไป แล้วก็โจมตีไปครับคือมันยังง่ายอยู่อะเวลแค่40อะมันยากจริงๆน่าจะเป็นประมาณ80อะนะ80เวล100นี่คือโคตรยาก <laughs> 80นี่คือยากนะครับ กลุ่ม5นะครับเจอกับหน่วยขาวนะครับใบกับตันไม่ ไร้ผลนะครับใบ2 turn อาบิลองเต็ม max มันล้าง3 turn นะก็เลยไร้ผลนะครับ ก็ตีไปเลย ลืมเปลี่ยนตัวฮะ ลืมเปลี่ยนตัวถ้าเปลี่ยนตัวทันก็skill มันก็น่าจะทำให้ซูเปอร์เปลี่ยนตัวทันนะแต่พอดีลืมเปลี่ยนตัวช่างเถอะ อันนี้เป็นแค่เวล40ไงก็เลยยังง่ายอยู่นะครับ บอสโอเด้งนะครับเปลี่ยนแก้แบบสุ่มนะครับมืดมนว่างเปล่านะครับแล้วก็ระเบิดแต่รอบนี้ไม่จะระเบิดฮะ ก็ทำการเปลี่ยนตัวนะครับแล้วก็อุตตานะครับล้าง buff นะครับ ล้างไม่หมดฮะ แต่ถึงล้างไม่หมดผมก็ว่ายังไงก็รอด วากี้ เปลี่ยนแก้ว แล้วก็ เป็นลูฟี่ยามะนะครับ แชงมันทำอะไรได้ แชง เอามาทำอะไรวะแชง เอามา buff เหรอ โอเค buff เพิ่มเติมนะครับ ตีไปเลยครับ มานะครับนี่คือเวลของ40นะเดี๋ยวถ้าหาเวลมากกว่านี้ผมจะมาอัดคลิปเพิ่มให้นะครับ นี่เป็นแค่การเล่นแค่พื้นฐานก่อนนะ มาครับเดินต่อไปครับช่องต่อไปครับนี่คือรองบอสข้ามไปแล้วนี่แค่รองบอสนะเน้นย้ำ <laughs> คือคุณจะตีรองบอสหรือไม่ตีก็ได้ มันเลือกได้นะครับเพราะมันเดินตามช่องไงคุณจะเดินหลบไปช่องบนช่องล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเดินตรงช่องบอสนะ ให้เราเลือกครับว่าเราจะเลือกรางวัลอะไรดีผมเลือกเป็นตั๋วแล้วกันนะ แล้วก็ช่องต่อไปครับก็จะเป็นกลุ่มของหมวกฟางนะครับผมเลือกเป็นอุซบนะครับ เดินไปช่องอุซบครับก็จะให้เลือกว่าจะเลือกเป็นอาหารหรือเลือกเป็นเพิ่มเวลเปอร์เซ็นต์ของเหลืองแทนผมเลือก เพิ่มเปอร์เซ็นต์ของเหลืองนะครับ ตอนนี้เหลืองเพิ่มไปเป็น 3% นะครับจากเมื่อกี้นี้อยู่ที่ 2% นะเพิ่มเป็น 3% นะครับต่อไปผมก็เลือกเป็นลูฟี่นะครับ ลูฟี่ก็จะไม่ให้เลือกเป็น รูปปั้นลูฟี่แบบ เงินหรือแบบทองแดงก็เลือกเงินเนาะเพราะเงินเพิ่มเวลไป4นะครับ ต่อไปคืออาหารเนาะ อาหารเลือกไปครับ ก็เลือกไปผมเลือกเป็น ปลาย่างและกันนะครับปลาย่างครับต่อไปก็คือจะเป็นซันจิหรือเอสผมเลือกเป็นซันจิแล้วกันนะเพิ่มค่าพลังก่อนนะครับ ซันจิเลือกเป็นซันจิเลยครับเพิ่มเวลของสีฟ้าขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็นหีบสมบัตินะครับ ผมเลือกเป็นอุซบนะครับเพราะตอนนี้ผมเล่นทีมสีเหลืองซะมากกว่านะทีมเหลืองตอนนี้ครับอยู่ที่เวล 3% เหมือนเดิมนะครับก็คุณต้องเก็บ มักเนี้ยมันเก็บ รูปปั้นของอุซบมันได้เวลสีอุซบคือ4แต่ถ้าหากจะอัพเวลต่อไปก็คือต้องการ5ขาด1นะครับขาด1ถึงสามารถเพิ่มมาถึงเวล5ได้นะ แล้วก็บอสครับนี่คือบอสเวลของ40นะครับ เพิ่มได้เป็น43ผมเพิ่มเลยครับ มาดูครับถ้าหากเป็นบอสเวล40บวกขึ้นไปเจอกับ ตาบอด2 turn โซ่นะครับ2 turn แถวบนนะครับแล้วก็จะกลุ่ม4เผาไหม้2 turn แล้วโจมตี2 turn นะครับแล้วก็บอสเป็นสี เขียว หกเหลี่ยมกันทุกอย่างยกเว้นกันมือแดงเปลี่ยนแก้วแถวบนนะครับเป็นมืดมน เกราะสีรุ้ง2 turn นี่คือเวล40บวกนะครับ ถ้าหากเป็นเวลสูงสุดก็คือเวลของ101 เวล100ขึ้นไปจะเจอกับกลุ่ม 3 ตาบอด 5 turn โซ่แถวบน 10 turn ใบ 9 turn กลุ่ม 4 เจอกับ เผาไหม้ 6 turn ลดโจมตี 6 turn ปีไม่ตาย 6 turn โซ่นะครับอีก 10 turn แล้วก็บอสเปลี่ยนมาสีเขียวเจอกับ เกราะลุง 6 turn ช็อต 7 turn ใบ 10 turn ลดค่า chain อีก 6 turn นะครับประมาณนี้ครับเห็นไหมมันค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะมากเลยนะ แล้วก็บอสเวล100นั้นห้าม buff โจมตีพื้นฐานนะครับ ถ้าหาก buff โจมตีพื้นฐานต่อหน้าบอสจะเจอล้าง buff ทั้งหมดนะครับดีๆทั้งหมดเลยนะ ก็ความยากแตกต่างกันมากๆนะครับตอนนี้คือผมเลือกได้คือเวลของ 43 นะปะดูกันเลยครับ บอส 43 ก็ใช้ทีมเดิมครับทีมนี้ยังผ่านได้อยู่นะ ก็ใช้เพื่อนเป็นลูฟี่คู่กับยามาโตะนะครับ ผ่านได้แน่นอนแหละ มันยังง่ายอยู่ <laughs> มันยังง่ายอยู่นะครับ ยังไงก็พยายามดูเนาะว่าคุณไหวเวลเท่าไหร่ก็ตีเท่านั้น คือถ้าหากคุณเป็นมือใหม่นะคุณไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือกเป็นเวล40ก็ได้คุณเลือกเป็นเวลแค่10 20เริ่มต้นก็ได้นะครับแล้วค่อยเพิ่มขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่นะไม่ต้องรีบร้อนครับค่อยๆตีไปก็ได้นะ แต่สูงสุด คือ150ต่ำสุดที่ทำได้ก็คือจะเป็นเวล85ที่ควร ทำให้ได้นะครับคือเวล85นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาโชว์ทีมที่เอาไว้ผ่านถึงเวลประมาณ85ให้ชมนะครับเป็นเวล100ไม่น่าไหวมั้ง คือถ้าหากเวล100เนี่ยมันต้องใช้ตัวละครที่ ไม่ใช่ตัวละครคูณนะ คูณแต้มเวล100ไม่ไหว ตาบอดช่างมาเถอะตีเบอะ ตาบอดไร้ผลนะครับกับผู้เล่นเก่า <laughs> บอกเลย ผู้เล่นเก่าบ๊อบตาบอดเนี่ยคือไร้ผลเลยนะ รถโจมตีเผาไหม้นะครับ ไอตาอุตะ เผาไหม้นะครับช่างมันแล้วก็บอสนะครับของโรเจอร์เวล43นะครับ ยังง่ายอยู่นะครับชิวๆ ไม้ตายของลูฟี่ยามะ แฟรงกี้ครับทำการล้างกรอบสีรุงนะครับแฟรงกี้ตัวฟรี แล้วก็ลูฟี่5บวกนะครับ แล้วก็บักกี้ครับปีกแก้วครับ แล้วก็โจมตีไปเลยครับ ประมาณนี้ครับอีเวนต์ของ Pirate King นะครับเบื้องต้นนะครับการเล่นประมาณนี้เลย เดินตามช่องนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณตีรองบอสไม่ไหว ก็ไม่ต้องตีคุณสามารถเดินผ่านไปได้เลยเดินแถวบนแถวล่างผ่าน ไปได้เลยนะครับคุณไม่จำเป็นว่าคุณต้องไปเดินชนกับรองบอสนะเดินผ่านไปได้เลยนะครับ ตบเต่าลุงมา เต่าลุงเนี่ยมันก็ได้เรื่อยๆแหละ แต่สำคัญก็คือบอสนี่แหละที่ว่าค่อนข้างจะยาก เอาที่ไหวไหวเวลเท่าไหร่ตีเวลเท่านั้น ถ้าหากไหวจริงๆก็ควรให้ได้ถึงเวล85นะครับที่แนะนำนะ มาลองอีกรอบสิ เริ่มต้นมาช่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยเห็นไหมบอส อยู่ท้ายสุดรองบอสอยู่กลาง ดูนะเดี๋ยวผมจะเดินผ่านไปนะครับ อุซบ อุซบโป เห็นไหมครับคือเราไม่จำเป็นว่าเราต้องไปตีรองบอสก็ได้ เราสามารถเลือกเดินช่องถัดไปได้เลยนะครับไม่จำเป็นว่าเราต้องไปตีรองบอสนะ รองบอสตีเพื่อจะได้เต่ารุ้งหรือตั๋วเขียวมากขึ้น ถ้าหากไม่ไหวหรือขี้เกียจก็ไม่ต้องตีเราสามารถเดินผ่านไปได้เลย แล้วก็ไปสู้กับเจ้าบอสใหญ่ทีเดียวเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ การเล่นมันก็ไม่ยากหรอกผมคิดว่ามันเล่นง่ายกว่าการตีธรรมดาอีกที่ว่าเราต้องตีวนไปวนไปอ่ะ อันนั้นคือมันน่าเบื่ออันนี้คืออย่างน้อยก็คือจะมีลูกเล่นในการเดินตามช่องเนาะคล้ายๆกับTreasure Map แหละ ตอนนี้สูงสุดผมในเวลของ 46 นะครับคลิปวันนี้ประมาณเนาะ แนะนำประมาณนี้ครับเบื้องต้นครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพิ่มกำลังใจให้ผมนะครับถึงแม้สวัสดีครับ